เรียกเลย สวัสดีค่ะ ใช่ไหม ไปถึง ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเที่ยงๆ นะคะ วันนี้เบลเปิดร้านแบบเที่ยงตรงเลยนะทุกคน ก็กลับมาจากตลาดแล้วก็ไปเปลี่ยนแก๊สมานะคะ ทุกคนครับ ว่าจะไปตลาดทีไรไปเปลี่ยนแก๊สลืม วันนั้นที่ขายของก็แบบว่าทั้งขายจะแก๊สจะหมดนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ขายไปจนแบบว่าวินาทีสุดท้ายนะคะ แก๊สหมดพอดี ฝนก็ตกลงมาพอดี เบลก็เลยปิดร้านไปเลย วันนี้ก็ไปเปลี่ยนแก๊สเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาแก๊สกลับมาด้วยเนาะ แล้วคราวเนี้ยเบลก็จะมาเปิดร้าน เปิดร้านแล้วก็รู้สึกว่าข้างหลังร้านเบลอะฝนมันตกลงมาแล้วน้ำมันรั่วลงมาใช่ไหม แล้วดินมันแฉะเกิน แล้วหินที่เบลเทใส่ข้างหลังอะมันค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ พอหินน้อยดินเยอะกว่า มันก็จะทำให้แบบว่าสกปรกนะคะ ทุกคน มันก็สิแฉะ มันก็สิแบบว่าเละตุ้มเป๊ะน่ะ เบลก็เลยเอาหินที่ยังมีอยู่นะคะ นิดๆหน่อยๆนะ ก็โกยๆไป แล้วก็เอาไปใส่ข้างหลังร้าน เดี๋ยวเบลจะสั่งมาอีกสัก 2 คิวนะทุกคน ให้เทให้มันเต็มถนนเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่แฉะเนาะ มันรู้สึกว่าถ้ามีหินกับที่ดินมันยึดเกาะกันพอดีพอดีอ่ะ แล้วดินหน้าดินมันจะแข็งมากเลยนะทุกคน เวลาที่รถเหยียบหรือว่าเราเดินอย่างเงี้ย มันก็จะไม่แฉะมีดินออกมาเลยเนาะ มันก็จะดูสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคน มันก็ยังมีพอให้เบลตักได้พอประปรายอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเอาออกมากกว่านี้ก็คงจะได้เห็นพื้นดินข้างใต้แล้วแหละ <laughs> แต่มุมเนี้ยเบลว่าเบลจะทำให้มันเป็นแปลงผักเพิ่มเติมอยู่นะคะ รู้สึกว่าอิฐบล็อกที่มันทำเป็นแปลงผักตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะดูแลง่าย แล้วก็ตากดินตากอะไรผสมหินผสมมูลวัวมูลไก่เนี่ยเบลรู้สึกว่ามันดีกว่าที่ว่าเราขุดแปลงใหม่แล้วก็ไปปลูกข้างหลังเนาะ ที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละ เบลข้างหลังนะเบลก็จะปลูกเป็นต้นกล้วยหรือว่าต้นฝรั่งไส้แดงของเราไปเลยนะคะ เฮาสิบ่ได้ไปปลูกผักข้างหลังแล้ว เพราะว่ามันหลายอย่างดูแลยากนะทุกคน เดินรดน้ำรอบสวน แต่ถ้าปลูกเป็นผลไม้นานๆดูแลทีเนี่ยก็รดน้ำอย่างเดียว บ่ต้องไปอีหยังมากมาย ก็ดายงดายหญ้าอะไรให้เขากันไปนะทุกคน มันก็สิง่ายต่อการใช้ชีวิตของเฮาด้วยนะคะ แรกๆเรามาอยู่ใหม่ เราไม่รู้หรอกว่ามันต้องแบบไหน มันต้องอะไรยังไง คือเราก็หมุนไปวนเวียนแบบสับสนไปหมดนะคะ แต่พออยู่ไปอยู่มาเราก็เข้าใจชีวิตระบบชีวิตตัวเองว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ จะต้องทำอย่างนั้นนะคะ หน้าบ้านก็คือปลูกผักกินใบ ปลูกที่ผักที่มันต้องดูแลเอาใจใส่นี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูแลง่าย ขายของไปด้วยดูแลผักไปด้วยนะคะ ข้าวโพดที่เบลปลูกไว้ข้างๆบ้าน อุ้ยนั่นก็ขึ้นแข่งกันคักอยู่เด้อ วันนี้มีลูกชิ้น เบลก็เลยทอดไปให้ น้องสแตมกินด้วยนะคะ ยกแรกแหกหมานเปิดร้าน เปิดทีไรน้องสแตมก็วิ่งมาหาเบลทุกทีนะคะ วันนี้น้องไม่สบายสักเท่าไหร่นะ เป็นไข้เป็นหวัดนะ ถ้าฝนโปรยมาต้อนรับไวรัสเลยทุกคนจะมาแล้ว ไข้มาแล้ว หนาวมาแล้ว นู่นนี่นั่น ไวรัสมาเยอะแยะมากมาย ก็เลยทอดลูกชิ้นไปปลอบใจน้องสแตมซะหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปให้คุณแม่อีกเพื่อนที่ว่าเบลไปตัดกอไผ่แกด้วยนะคะ เดี๋ยวเบลจะไปตัดกอไผ่อีก เบลก็เลยเอาลูกชิ้นไปให้เพิ่นไว้ก่อนนะคะ ไปขอต้นไผ่เพิ่นเนาะ วันนี้ลูกค้ายังไม่มีนะคะ บรรยากาศอึมครึมค่อนข้างที่จะฝนตก เบลก็เลยมาปลูกผักของเราซะก่อนนะทุกคน เพราะว่าเบลดายหญ้าออกไปแล้ว แล้วก็จะมาแซมข้าวโพดด้วย อันที่มันหลุมไหนที่มันไม่ขึ้นนะ เบลก็จะเอาเมล็ดไปหว่านใหม่นะทุกคน ข้าวโพดเบลมีหลายสายพันธุ์ มีทั้งข้าวโพดอันเล็กๆ แล้วก็จะมีข้าวโพดสีดำ แล้วก็ข้าวโพดสีชมพูด้วยทุกคน ที่มันเป็นสีขาวสีชมพูนั่นแหละ เบลก็ซื้อมาหลายอันเนาะทุกคน เพื่อที่จะปลูก แล้วก็เอาไว้กินด้วย เอาไว้แบ่งให้พี่ๆ FC ด้วยนะคะ ส่วนต้นอินทผลัมอันเนี้ยเห็นเพื่อนๆบอกว่าปลูกแล้วมันแบบ มันไม่ออกผล มันเปลืองน้ำเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเบลไม่ค่อยรดน้ำนางสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารู้นางไม่ค่อยออกลูก สงสัยนางเป็นตัวผู้มั้งทุกคน เบลก็เลยเอาไว้แบบสวยงามเฉยๆเนาะ แล้วก็ตัดตกแต่งเอานะคะ อันก้านไหนที่มันยื่นออกมายาวๆ มันเป็นหนามคมด้วยนะทุกคน แบบเจ็บมาก เวลาที่ทิ่มมือเข้าไปนี่ปวดเลยแหละ เบลก็เลยจะตัดตกแต่งออก เอาใบที่มันย้อยลงมานี่ออกไปเลยนะคะ แล้วก็จะให้มันแบบเป็นร่มเป็นเงาเป็นชูขึ้นสูงๆ สวยงามก็พอเนาะ ถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดายเนาะทุกคน กว่าเขาจะโตขึ้นมา พี่เตยก็ปลูกตั้งแต่ละหลานชายคนโตเบลอะเกิดใหม่ๆเนาะทุกคน เนี่ยก็ปลูกตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าแต่ก่อนน้าเบลแกอยู่นี่ใช่ไหม น้าเบลกับพี่เตยน่ะชอบไปซื้อต้นไม้กัน ซื้อต้นไม้ไปตลาดไปดูต้นไม้ชอบไปกันมากๆ แล้วก็แบบได้ต้นมงต้นไม้มาปลูกกันเยอะใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็ปลูกมาตั้งนานแล้วเนาะ เบลก็เสียดาย เผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะออกลูกให้เรากินนะทุกคน เบลก็เลยแบบว่ายังเก็บไว้อยู่นะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกข้าวโพดของเรากันต่อนะทุกคนเนี่ย หลุมไหนมันบ่ขึ้นเราก็จะปลูกใหม่เลย แล้วพวกกะลงกะหล่ำเบลก็เอาออกหมดแล้ว แล้วก็จะแซมให้มันเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะให้มีข้าวโพดเยอะๆเนาะ มุมเนี้ยแดดดีทุกคน แต่ว่าถ้าฝนตกมาเยอะๆเนี่ย เราไม่ได้รดน้ำผัก แต่ถ้ามันตกทุกวันนะ ความชื้นมันจะทำให้รากต้นไม้ของเราเน่า มันก็เลยสิค่อนข้างที่จะดูแลยากสักหน่อย ช่วงหน้าฝน หน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยดูแลยาก ไม่เหมือนหน้าหนาวนะทุกคน หน้าหนาวเนี่ยปลูกผักอีหยังกะงาม ปลูกข้าวโพดนี่ฝักบักใหญ่ ลำบักใหญ่ ยักใหญ่ตึกยาวพุ้นล่ะ <laughs> แต่ว่า หน้าฝนหน้าร้อนเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่ดูแลยากเนาะวันนั้นอะเบลส่งมะระไปให้พี่ FC ที่สั่งกับเบลทุกๆวันพุธเลยเนาะทุกคนตัดออกมาแล้วพี่เขาบอกว่าโอ้ของเบลนี่ออร์แกนิกมากๆตัดออกมาแล้วมีแต่หนอนเต็มเลยขนาดมะระนะทุกคนมะระหนอนเต็มเลยแสดงว่าเบลต้องรื้อต้นมะระออกแล้วทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ฉีดยาหรือว่าเราไม่ได้แบบว่าใส่สารเคมีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสู้กันสู้รบกับหนอนเยอะไปหน่อยทุกคนแล้วตัดออกมาไม่ได้กินเลยเสียดายทุกคนคะเราส่งไปเราก็อยากให้พี่ๆได้กินของอร่อยเนาะแต่ตัดออกมาแล้วมีแต่หนอนแบบที่นี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะมะระเบลก็จะรื้อออกหมดเลยแล้วก็ จะมาปลูกนาบงนาบ้านไปถั่วพุ่งถั่วพูเอาหน้าบ้านเนาะเดี๋ยวเอาแปลงอีกสักแปลงสักสองแปลงตรงหน้าบ้านเนี่ยก็คือสิดีนะคะมันจะได้แบบมีพื้นที่ในปลูกหลายเนาะมีแต่แนวอยากปลูกเด้แต่ว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะทุกคนปลูกไปปลูกมาเต็มบ้านแล้วนะคะ ข้างบ้านก็คือไม่ว่างเลยนะทุกคน พริกเอยชะอมเอยแน่นเอียดมะเขือยังจะเต็มเปี้ยเลยนะคะตรงนี้ก็อยากปลูกข้าวโพดตรงนั้นก็อยากปลูกอันนั้นก็อยากปลูกนะคะมันก็เลยเป็นแบบว่าแน่นไปเบิดเลยนะคะไม่มีพื้นที่ว่างนอกจากจะทุบบ้านออกแล้วก็ปลูกผักเพิ่มนะเหลือไว้แต่ห้องนอนนอกนั้นปลูกผักหมดเลยแบบนี้ได้ไหม <laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะทุกคนตั้งแต่เบลย้ายมะละกอฮอลแลนด์มาจากฝั่งหน้าบ้านแล้วทุกคนมาปลูกไว้ข้างๆตรงเนี้ยตอนแรกก็คิดว่านางจะตุยแล้วนะแต่ว่านางก็เจริญเติบโตพอได้โดนแดดได้โดนอะไรมากๆอ่ะโอ้นางค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตไวนะทุกคนเบลก็จะไปซื้อมาพันธุ์ของมะละกอฮอลแลนด์มาปลูกเพิ่มอยู่นะคะทุกคนเอาปลูกเอาไว้ข้างหลังด้วยข้างหน้าบ้านด้วยมันบ่ได้ดูแลยากนะปลูกมันอ้อมบ้านไปเลยมะละกอนี่อร่อยทุกคนสุกก็อร่อยดิบก็อร่อยแบบว่าสุกๆดิบๆเนี่ยก็ไปทำส้มตำเนี่ยอร่อยนะทุกคนสีส้มๆนะอันนั้นแหละโอ้ยมันแซ่บอยู่เด้ตำบักหุ่งเฮิมเด้เพิ่นว่าเนาะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนปิ้งไก่มาเบิ่งดูอุ้ยเลิศอยู่เด้ <laughs> พูดแล้วน้ำลายออกทุกคนค่ะช่วงสงกรานต์เมื่อกี้น่ะเบลก็ตำกินกับเพื่อนนะมะละกอ ชุมแพพันเตี้ยที่พี่ FC ส่งมาให้เบลปลูกอ่ะนางก็เอาไว้นานเนาะทุกคนแล้วทีเนี้ยนางก็แบบว่าเป็นสีส้มๆกำลังจะสุกเลยเบลแต่ว่าเบลก็เด็ดมาแล้วก็มาทำส้มตำกินกับเพื่อนอู้แซ่บแห้งตำบักหุ่งเฮิมเผ็ดๆทุกคนค่ะกับทอดลูกชิ้นเข้ากันมากๆเลยข้าวโพดเบลก็ปลูกไปฝั่งข้างหลังเบลก็จะปลูกเป็นข้าวโพดพันธุ์เล็กนะคะส่วนข้างบนเนาะเบลก็จะเป็น พันธุ์สีดำเหมือนเดิมนะแล้วก็จะปลูกฟักทองด้วยนะคะทุกคนเนี่ยมันขึ้นมานิดนึงอยู่นะแต่ว่ามันขึ้นไม่เยอะสักเท่าไหร่หรือว่ามันจะเป็นเพราะดินไม่แน่ใจหรือว่าเราไม่ค่อยรดน้ำไม่รู้นะทุกคนนางไม่ขึ้นมาเลยข้าวโพดพันธุ์เล็กค่อนข้างที่จะปลูกยากสักนิดนึงเนาะแต่ว่าสู่พันธุ์ใหญ่ไม่ได้พันธุ์สีดำอ่ะปลูกง่ายติดง่ายได้ผลผลิตดีด้วยนะคะช่วงเบลปลูกข้าวโพดใหม่ๆเนาะเบลหยอดหลุมหนึ่งอ่ะประมาณ 6-7 เม็ดเลยนะทุกคนกลัวว่าเขาจะไม่เจริญเติบโตกลัวว่าเขาจะไม่ขึ้นแต่ว่าพอเขาขึ้นมาเขาก็แย่งอาหารกันสรุปสุดท้าย ฝักข้าวโพดของเราก็เท่ากำปั้นน้องอนานั่นแหละทุกคน คราวนี้เรามีประสบการณ์แล้วไง เราหยอดแค่หลุมละ2เม็ดเท่านั้นนะคะ นี่ขนาดหยอดหลุมละ2เม็ดนะข้าวโพดพันธุ์เตี้ยนะไม่เกิดเลยทุกคน เบลก็เลยเอาปลูกใหม่ขุดหลุมใหม่แล้วก็ทำแนวใหม่เลย แล้วก็ใส่หลุมละ2เม็ดเหมือนเดิม แล้วก็กลบดินบางๆ รดน้ำให้เขาทุกๆวันทุกคนเช้าเย็น แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนี่ยเบลปลูกผักไป ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะทุกคน ฝนจะตกลมพัดมา ปลูกผักนี่ไม่ร้อนเลยทุกคน ลมพัดเย็นสบายมาก ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ค่าไฟเบลมากเลยเด้ทุกคน เดือนนี้เบลจ่ายค่าไฟไป900เนาะ เพราะว่าเบลเปิดแอร์27 ใช่ไหม แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะทุกคน มีพี่ FC ส่งข้อความมาบอกเบลว่าเปิดแอร์27 แล้วก็เปิดพัดลมช่วยด้วย มันก็จะเย็นมาก มันทำให้เราแบบไม่ร้อน แล้วประหยัดไฟด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปเรียนซัมเมอร์ แล้วก็ไปโรงเรียนด้วย เบลเองก็ไม่ค่อยเปิดนอกจากเวลานอนนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาลูกอยู่บ้านเวลานอนเนี่ยเปิดอยู่ แต่ว่าพอเวลาฝนตกมามันก็เย็นเนาะ บางทีก็ไม่ได้เปิดนะคะ มันก็ปรับอุณหภูมิร่างกายเราได้เนาะทุกคน เด็กๆก็เริ่มปรับได้แล้วนะ เบลก็เริ่มเปิดแอร์ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยแต่ก่อนค่าไฟช่วงเดือนเมษาเป็นพันเด้ทุกคน ตอนที่เบลมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ900นะคะ โอ้ก็ถือว่าอยู่ในระดับในเกณฑ์ดีเลยแหละ เราเองก็ไม่ได้ใช้ไฟอะไรมากมายนะคะ วันๆก็อยู่แต่กับไร่กับสวนอย่างเดียวเนาะ เฮ็ดสวนกับแต่งตัวมิดชิดเดินอยู่ในสวนไม่ค่อยได้ใช้ไฟสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ปลูกข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เบลก็จะมาลุยปลูกฟักทองด้วย มุมเนี้ยเป็นค้างของฟักทองเหมือนเดิมนะคะ เบลก็จะเป็นพันธุ์ฟักทอง มณีไม่ใช่มรกตมรกตเขียวมรกตอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน นั่นแหละมันก็จะเป็นลูกสีเขียวๆดำๆนะคะ ลูกใหญ่ ไม่รู้ว่าใครเคยกินแบบมันจะมันไหม แต่เบลเห็นเขาปลูกเบลก็เลยลองซื้อมาดูบ้างนะคะ ก็จะขุดหลุมไม่เยอะก็หลุมนึงก็ประมาณ2 เมตรเหมือนเดิมนะคะ พอเขาโตขึ้นมาก็จะให้เลื้อยขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม มันก็จะดูสวยงามเด้ทุกคน อันเก่าเบลก็รื้อออกหมดแล้วนะคะ ก็ยังได้ผลผลิตเหมือนเดิม เพราะว่าเขาแต่ว่าเขาจะลูกไม่โตแค่นั้นแหละ ยังลูกเล็กแต่ก็มันนะทุกคน ทำกับข้าวนี่อุ้ยมันแท้เด้ฟักทองเนี่ย จับจองมาได้เลยนะ ถ้าเราเขาออกลูกมานี่ว่าท่านเด้ <laughs> จับจองมาเลยนะ เบลก็เริ่มปลูกให้ทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีปลูกอันนั้นด้วยนะทุกคน มะเขือเทศด้วยนะคะ เบลก็จะปลูกมะเขือเทศนำเห็นพี่ๆบอกว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยมะเขือเทศปลูกยากเนาะ เบลไม่รู้เผื่อว่ามันปลูกยากเบลก็จะเอาออกแล้วก็เอาอันอื่นมาปลูกแทนแล้วกันนะคะเฮาก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วเบลก็เลยลองหยอดดูหลุมละ2เม็ดคราวนี้จะไม่ปลูกแบบว่า เพาะพันธุ์แล้วก็เอามาลงหลุมอีกทีนึงแบบนั้นเบลบ่มีเวลาเลยทุกคน เบลก็เลยเอาลงหลุมแล้วก็ปลูกเฉพาะตรงที่ว่าเราเคยปลูกที่เดิมใช่ไหมแล้วคราวนี้เบลก็หยอดแค่หลุมละ2เมล็ดเท่านั้นเพื่อเขาจะโตขึ้นมามันก็จะบ่ได้แย่งอาหารกันแล้วก็มันก็จะ เกี่ยวกันแล้วก็ featuring กันไม่ใช่ <laughs> มันก็จะอยู่ด้วยกัน แล้วคราวนี้มันก็จะเจริญเติบโตพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ มุมนี้พอเคลียร์หญ้าออกแล้วก็รู้สึกโล่งแล้วก็สะอาดสะอ้านดีเนาะทุกคนคะน้าผักเคลของเบลเบลก็เอามาไว้ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปโดนแดดมากๆทุกคนแดดเผาอู้ตาสงสารนางดูดิย้ายกระถางนางยังฟื้นฟูเข้ากับดินยังไม่ได้ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบว่าอ๋อฉันอ่อนแอจังเลย ฉันแบบว่าฉันขอนอนก่อนได้ไหมสักวันสองวันเดี๋ยวฉันก็จะชูคอขึ้นมาอะไรอย่างนี้ นางก็นอนหลับเลยนะทุกคนค่ะ แดดมันแรงเนาะช่วงแบบว่าแดดแรงก็แรงแรงฝนตกมาก็ตกตกทุกคนค่ะ เม็ดข้าวโพดของเบลก็เหลืออยู่นิดนึงแหละเบลก็เลยเอามาใส่มุมนี้ด้วยนะคะต้นมะเขือเบลก็ตัดตกแต่งแล้วพุธหน้าคงจะไม่มีอะไรส่งแล้วแหละทุกคนนอกจากมะเขือเนาะมะเขือเปราะเนี่ยถ้าเราตัดตกแต่งกิ่งดีๆนะทุกคนนางก็ออกลูกเยอะมากทุกคนแล้วฝรั่งของเราถ้าเขาเจริญเติบโตมากกว่านี้เบลก็จะห่อเขาไว้นะคะถ้าเขาห่อไว้เขาก็จะได้กินฝรั่งไส้แดงแบบอร่อยอร่อยรอบหน้านะทุกคน มีอยู่ประมาณ4ลูกนี่แหละเดี๋ยวเบลก็จะเก็บไว้ให้ <laughs> PFC มีซีหน่วยกับแบ่งกันกินนะเฮาเนาะคนละลูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะซิมเบิงสกอนเผื่อว่าเราปลูกแบบเยอะๆอย่างเงี้ยพอจะได้แบบมันก็สิบ่ได้ดังใจแล้วไม่รู้จะขายยังไงลูกละจักบาทละทุกคน <laughs> เขาขายกันเป็นกิโล <laughs> มีอยู่4ลูกอยากแบ่งให้หมูกินน้ำมุมเดิมเบลก็ปลูกมะเขือเทศมุมเดิมนะคะแล้ววันนี้ก็ปลูกผักชีด้วยนะทุกคนใบผักชีเอาไว้ใส่กับน้ำจิ้มลูกชิ้นกินกับลูกชิ้นก็อร่อยนะเบลปลูกใส่ล้อยางรถนะคะ2ล้อเลยนะมันจะได้แบบว่าเก็บกินเก็บขายผู้ใดมาถามซื้อเบลก็จะขายให้นะทุกคนมีคนมาถามซื้อผักเบลนะทุกคนมันก็มีบ้างเนาะก็จะมีแบบว่า ใบแมงลงแมงลักอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนะคะทุกคนค่ะมะเขือเขาก็ขายคือกันเด้ถ้าหน้าสลัดโอ้ยของสิเก็บผักสลัดไปขายออมบันคือกันละวะ <laughs> เรียกเลยสวัสดีค่ะ พี่อดินสวัสดีครับ คือหนาอยู่แถวนอนหลับบ่ค่ะครู ค่ะไม่ละ10ค่ะครู ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่อดินครับครับไปเปลี่ยนชุดด้วยลูกเด้อ จ้า กินอะไรไหมหิวไหมคะเอาไปเก็บด้วยค่ะเอาไปเก็บในบ้านด้วยนะคะ
กินเฟรนช์ฟรายแล้วก็
อยากกินไป
อยากกินเฟรนช์ฟรายกับเชฟบอล
โอเคค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะ
โอเคใส่ซอสชีส
โอเค ได้ค่ะได้ค่ะไปเปลี่ยนชุดเด้อ
โอเค
พี่อดินรูดซิปให้น้องหน่อยนะลูก เจ้าจิเอา
อยากไปโรงเรียนจัง
โอ้ยวันเสาร์อยากไปโรงเรียนแต่เมื่อเช้านี้ใครร้องไห้นะ <laughs> ใช่ไหมไปถึงเรียนน้องร้องไห้เหรอลูก ร้องเหรอ ไม่อยากลงรถเหรอลูก <laughs> ร้องทำไมขนมก็ไปตั้งหลายตั้ง3อันไม่ใช่เหรอ กินหมดไหม กินหมดไหมคะ
ยัง
ไม่ใช่เอาตรงนี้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  เอาให้แม่เบิ้ง
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนี้ <laughs> มันทำไมเป็นลอนๆดีจังเลย
โรงเรียนตอนนั้น
นี่นี่นี่อันนี้เป็นลอนเลย ไหนดูดู เอามันสวยนะ มันเหมือนตุ๊กตาเลยนะ เอามือให้แม่ดู เห็นไหม เห็นไหม มันเป็นร่อน ดูดู มันเด้งเลยนะ นี่ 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 ดูผมมันเลยดิ
ไม่
ไม่ มันสวยไง มันน่ารักเหมือนตุ๊กตา ใช่ไหม
ใช่ เออ ตุ๊กตา
แต่ว่าดูไปดูมามันเหมือนหางหมูเลย <laughs> อันนั้นอย่าเอาเท้ามาทำอย่างนี้ หางหมู หางหมูมันเป็นยังไงนะ
หางหมูมันเป็นจมูก มันจมูกมันยาว
มันเป็น
จมูกมันจะเหมือนหมู
ไม่ใช่หมู หมูจมูก อันนั้นช้างหรือเปล่าที่มันจมูกยาว ช้างมันจมูกยาวแค่ไหน มันทำยังไง มันทำยังไงนะ ช้างทำไง ทำงี้ ทำงี้ไหม
ไม่ใช่
นี่ไงก็งวงมันก็จะเป็นเยอะๆ อย่างนี้
มันเป็นหมู
ถ้าเป็นหมูมันต้องเป็นอย่างนี้ อ่ะ ถ้าเป็นลิง เป็นลิงทำยังไง ไหนทำท่าให้ดูดิ คนหน่อยไหม
วันนี้เบลก็ขายของจนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ เพราะว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยแมลงเม่าเริ่มมาเยอะทุกคน วันนี้มาเยอะเป็นพิเศษ สงสัยฝนจะตกแรงมากเลยเนาะ เขาก็มาหลาย เบลก็เลยปิดไฟทั้งในบ้านแล้วก็หน้าบ้านให้เด็กๆอาบน้ำ เบลก็เก็บของ เก็บลูกชิ้นเข้าตู้นะคะ ก็ถือว่าวันนี้ขายดีนะทุกคน ขายดีเฉพาะช่วงเย็นๆนะทุกคน ก็คนในชุมชนก็ออกมาหาของกินกันนะคะ ทั้งของทอดแล้วก็ลูกชิ้นทอดอะไรเงี้ยก็ขายดี ขนมก็ขายดีเหมือนกันนะคะ วันนี้เด็กๆก็กลับมาจากโรงเรียนอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อย กินคงกินข้าว กินข้าวก่อน มาถึงก็กินแบบเฟรนช์ฟราย นักเก็ต ชีสบอลก็กินไปแล้วนะทุกคน ตอนเย็นก็กินข้าวอีก วันนี้เบลเจียวไข่ให้ลูกกินนะคะ กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยๆนะทุกคน เด็กๆอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยก็เตรียมตัวเข้านอนเนาะ เบลเองก็จะไปอาบน้ำเข้านอนเหมือนกัน วันนี้ก็ล้างถ้วยล้างจานเสร็จเรียบร้อย เหนื่อยผุดๆไปเลยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ